สวัสดีครับคลิปนี้เข้าบ้านแล้วนะครับ นี่ก็เข้าบ้านแล้ว นี่ลำน้ำบอง พูดละ มาตะบันดินดำพูดละ ของ ไหลลงเขื่อนอุบลรัตน์นะครับตอนนี้น้ำก็ขึ้นหลายแล้ว ริมข้างทางท่วมป่าอ้อยไปแล้วนี่ป่าอ้อย ป่าอ้อยมิดน้ำแล้วประมาณโอ้หลายร้อยหลายไร่ด้วยครับนี่พูดขึ้นไปสุดปุ่นสุดหูสุดตาป่าอ้อย ท่วมมาแล้ว ป่าอ้อยนี่ก็ท่วมมาแล้ว ป่าอ้อย ขึ้นไปพุ่นละว่ามัน50-60 ไร่พุ่นละท่วมหมด น่าสิบ่รอดดอกนายตายแล้วปะ นี่ครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าหาปูหาปลา ผมให้เบิ่งปลาเมื่อคืนนี้ ปลาเมื่อคืนนี้นี่สะดู อยู่นี่สะดู สะดูถุงนี่เมื่อคืนนะครับผลงานเมื่อคืนนี้ นี่ เป็นปลาอย่างเงี้ยเบิ่ง ปลากดนะครับถุงนี้มีแต่ปลากด ได้แต่ปลากด ให้เบิ่ง ปลากดอ้อยต้อยปลากดว่า นี่ ปรากฏว่ามีแต่ปลากด ถุงนี้ปรากฏว่ามีแต่ปลากดนะครับ นี่ครับปลากดอ้อยต้อยครับ ปลากดปลากด มีแต่ว่าปลากดโลละ100ขายโลละ100อยู่ในนี่กันประมาณ20 โลได้ ปลากดแล้วก็ สิบโลปลากดอย่างเดียว ปลากดอย่างเดียวปรากฏว่า จับบ่ได้เลยเข้าใกล้บ่ได้ จับบ่ถือ ห่วงนี่ สิทธิ์นี่ปลาเสียม ปลาเสียมนะครับปลาเสียม ภาษาไทยจะคนอื่นอย่างบุปลาเสียม อยู่บ้านผมก็เอิ้นปลาเสียม นี่ปลาเสียมปลากดมีแต่ปลาเสียมปลากด เสียมปลา อีกำกับมีลาบลาบลาบ นี่แต่เนาะปลากด โอ้ ระวังเลยดิจับ ปลาอีกำครับปลาอีกำ ปลาอีกำหน่อยปลาอีกำก็ได้ได้ลาบแล้วมื้อเช้า นี่ละแนวกินเช้า ปลาอีกำนั่นนะก็มีแต่ปลากด ปลากดว่าปลากระเนียง ครับ นี่ปลากดธรรมศาสตร์นะครับปลากดนี่ นี่มีแต่ปลากดอ้อยต่อยเอาให้เบิ่ง ปลากดอ้อยต่อยอยู่นี่ประมาณ20 โลได้นะ มันขายโลละ100ว่าซั่น โลละ100นี่ครับมีแต่ปลากด ปลากด
สิมากับขี่มอไซค์อยู่มาหมดแล้วล่ะ
จอดไว้บ้านมอไซค์จอดไว้บ้าน
ฮะ
จอดไว้บ้าน
อ๋อมาจอดไว้
นี่ก็มีแต่ปลากดปลากด ครับ ให้เบิ่งครับ อันนี้ยามมื้อเช้า ผลงานมื้อเช้านี่ มื้อคืนนี่ยกมื้อคืนนี่ครับ มื้อคืนปลากดอย่างเดียว ถุงนี้ปลากด ถุงนี้ปลาสร้อย ถุงนี้สิเป็นปลาสร้อย แกะให้เบิ่ง เพิ่งได้แล้วปลาสร้อย ปลาสร้อย นี่เดี๋ยวแกะให้เบิ่ง นี่สิเป็นปลาสร้อย ปลาสร้อย ถุงนี้สิเป็นปลาสร้อย ปลาสร้อย ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว อ่ะ กล่อง